เอาละครับ ผลไม้ชิ้นสุดท้าย ตอนนี้ก็บูชาครบหมดแล้ว อันนี้ครบหมดแล้ว อันนี้ครบหมดแล้ว อันนี้เหลืออันสุดท้ายก็คือกระบองเพชร เรียบร้อยครับ ได้สปริงเกอร์มาด้วย ครบหมด เอาแล้ว เอาแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ เจอเทพธิดาพยากรณ์แล้ว เอ้ย ขอแสดงความยินดีด้วย โอ้โห กว่าจะครบครับ ผ่านมา3ปี ครบทุกอย่าง ได้เหี้ยอะไรเนี่ย ถุงเมล็ดนี้แก่เจ้า เมล็ดพันธุ์ไม่ธรรมดา เฮ้ย คืออะไรวะ นำถุงเมล็ดพันธุ์ไปปลูกในฟาร์มของเจ้ารดน้ำดูแล อ๋อ ได้ เวลาจะทำหน้าที่ของมันเอง ตอนนี้จงเลี้ยงดูสหายตัวใหม่ เอาว่า ในที่สุดนะครับ เราก็บูชาครบ เฮ้ อะไรอะ คืออะไรวะ ได้สปริงเกอร์3มาด้วย ได้เลย โอ้โห ไหน เดี๋ยวกูลองปลูก เฮ้ย ปลูกได้เว้ย เอาว่าทุกคน ปลูกแม่งเลย นี่สปริงเกอร์กูมีเว้ย เอาวางตรงไหนวะ ก็วางตรงนี้เลย เฮ้ย นี่ไง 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 อะไรอ่ะ ยินดีด้วยแรงเอแล้ว โอ้โห เหตุการณ์ประหลาดในเกาะเล็กๆ อ๋อ คุณต้องไปอ่านหนังสือก่อนเหรอ เอ้ย นี่ไง นี่ไง เพิ่งได้กุญแจมา เราสำเร็จเลยส่งของขวัญพิเศษ กุญแจช่วยให้ไขห้องใต้ดินของฉัน ฮะ สังเกตเห็นในระหว่างที่ฉัน อะไรวะ เจฟสมิธ คือใครวะ อนุญาตปลดล็อกห้องใต้ดินในฟาร์มของคุณ อ๋อ นี่เหรอ เฮ้ย เชี่ย เอาว่ะทุกคน ของจริง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ต้องคราฟเลย เฮ้ย ใครทำไว้ให้วะ อ้าว ไปไงอะ Coming soon ซะด้วย กูมาเร็วก่อนการครับ อ้าว ไม่ต้องคราฟดิอย่างงี้ สบายล่ะ กู ของฟรี ไปเดี๋ยว อ้าว ของฟรีไปให้หมด เดี๋ยวกูต้องมาคราฟตรงนี้เหรอ โอ้ยแหลมว่ะทุกคน แต่ตอนเนี้ยมันบอกว่า coming soon น่าจะยังทำอะไรไม่ได้ เหรอ ทุบหินเหรอ เออว่ะ หินเด้ เฮ้ย จริงด้วยทุกคน เชี่ย สวรรณาว่า ทุบหิน จะบอกนะแม่งทุบได้ตั้งนานแล้ว ไอ้สัตว์ กูเพิ่งรู้ เอาว่าเจอแก๊งก๊อกอีกแล้ว ในสุดเราก็มาสวรรณาแล้ว ตามหากรอสกัน โอ้โห อะไรอีกเยอะเลยทุกคน สัมผัสได้ว่ากรอสอยู่ข้างในถ้ำ ไหนว่าถ้ำ ถ้ำนู้นเหรอ มีแร่อะไรโหดๆไหมอ่ะ จงเข้าไปในถ้ำกันเถิด ไป เข้าไปในถ้ำก่อนทุกคน อ้าว ไหนอะถ้ำ ชวานนท์ เฮ้ย อ้าว เฮีย อ้าว ม้ากูอะ อ๋อ งงเลยคันนี้กู ไอ้เหี้ยแมปไม่มีด้วย โต้ต่อ สับเปลี่ยนเพื่อได้เหรียญอะไรวะ อันนี้ก็ยังไม่เข้าใจนะครับ มาครั้งแรก เอ้ยเหี้ย อะไรวะ ดีนะกูเอากระทงวาร์ปมา เหี้ยงั้นงานเข้าเลยเนี่ย เฮ้ย นี่ถ้ำนี้ ลองเข้าไปดิ ลองเข้าไปดิ ไหนๆก็มาแล้ว อ๋อนี่ไงเขาอยู่นี่กันนี่ เจ้า อ้าว เจ้ามาจริงด้วย มาสิกูงงเนี่ย แล้วก็ไม่บอกว่าไปยังไง เอาสักกูงงเลย ช่วยจิตวิญญาณกรอส อ้าวสรุปกรอสก็โดนจับเหรอ นึกว่ากรอสทรยศ น่ากลัวถ้ำผีสิง ยังจะกลัวอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เอาว่ะทุกคนผมได้เวทอีกแล้วว่ะ เฮ้ย ชาโชคดีนะเจ้าแข็งแกร่งเสียจริง โอ้ เพื่อนตลกไงล่ะอะไรวะ ไปเดี๋ยวนี้เลยผู้กล้า เดี๋ยวลองไปดู ลืมอยู่แล้ว ไม่ใช่สุอะไรวะ ดวงตารู้แจ้ง เอาวะ ชิ้นส่วน ความทรงจำก๊อต5อัน อะไร ก๊อตลอยอย่างสง่างาม ลองเข้าไปดูดิทุกคน ของพิเศษ ที่ได้มาวันนี้ อะไร ไม่ได้เลย เลือกชั้นเพื่อเข้าถึง มีบานอ่ะไอ้สัตว์ L1 คือดึงปั๊บ ได้อะไรมาครับ เห็ดสีเหลือง เพื่ออะไร สำหรับปูวางในไร่ คุมไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ลองอีก ใส่ไปดิ เกินนะน่ะ ดึง3อันว่ะ อ๋อ ใส่ได้เรื่อยๆ ไม่ให้ละ มันไม่ให้ละ หมุนหมุนหมุน อ๋อ คุณภาพทั้งนั้น ทำไมกูได้แต่ของไม่ดีอ่ะ เหี้ยอะไรวะ แค่เนี้ย ตกแต่งเห็ดครับทุกคน แค่นี้แหละ